ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ อยู่กับผมต้นคนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับเพื่อนผมวันเราจะมาเล่น Mini World Block Art กันนะครับ อ่า ก็สิ่งที่เราจะได้มาก็จะมีอุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรมแล้วก็พวกกงพวกเกาะนะฮะ อ่า ซึ่ง Mini World อัปเดตไกลมากเนี่ย มีเรื่องราวด้วยทุกคนดู อันนะ อย่างล้ำแต่ผมไม่อ่านนะ เออ stop แล้วอ่านกันเอาเองแล้วกัน อ่า สิ่งแรกที่เราต้องทำคือตัดไม้ ก็คือเกิดมาแล้วก็ก็จะมีสถานะแล้วก็ อ่าแป๊บนึงนะ เราจะมีสถานะของขวัญเริ่มต้นเมื่อตัวละครอยู่ในสถานะ ก็คือแบบเป็นสถานะที่ทำให้เราแข็งแรงอะไรพวกนี้เออ ต้นไม้สูงมากอยู่ๆเกิดมาก็มาเจอป่าแดงเลย ถามว่าแล้วผมจะสื่อสารกับเพื่อนยังไงผมก็จะพิมพ์เอานะฮะ แต่ผมจะได้ยินเสียงเพื่อนเพราะผมเปิดดิสในคอมเพื่อฟังเสียงเพื่อนเอานะ เออ คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะทุกคน อืม จะพยายามตัดให้มันแบบ เออ ให้ทุกคนดูง่ายนะครับ โห ทุกคนสังเกตนะ คือเวลาทุบไม้หรืออะไรแบบเนี้ย <laughs> หลอดมันก็ลดแล้วอะทุกคน หลอดอาหารมันก็ลดแล้วอะ Very good ไปเลย แล้วก็ขุดต่อไปเรื่อยๆนะ เออ การโครงการค้าอะไรพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะทุกคน อ่า เออ นี่ อ่า เพื่อนนะเพื่อน น่าจะตัดไม้ให้หมดก่อน เออ จบแล้ว ซึ่งเก มนี้มันก็จะแบบล้ำอยู่อย่างหนึ่งคือเราต้องมานั่งเก็บหินตามทางด้วยทุกคน อ่าวัชพืชในกำมือ เนี่ยมันจะมีของมาเยอะมากเนี่ย วัชพืชในกำมืออยู่หนึ่งเนี่ยอ่าอันนี้เราจะเก็บไปก่อนนะมันไม่จำเป็นเลยตอนเนี้ย อันนี้ใครทักมาวะ โอ้แชทดีเลยครับทุกคน เฮ้ย โหผมไม่มีหินน่ะ โอ้ต้องการ ต้องการหินเอ้ยนั่นไง เมื่อกี้คือแร่บรอนซ์นะฮะที่ผมเจอเมื่อกี้โอ้โห กำต้องมาเก็บหินให้ครบสาม คือไม้ป่าไม้แดงนี่แทบไม่มีหินเลยนะ หินตามพื้นอะไรแบบเนี้ยเราต้องเก็บหินตามพื้นนะ เราก็ต้องนั่งหาหินตามพื้นต่อไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะ อ่าทำสิ่งที่เรียกว่า ปรับความเร็วคูณทวีคูณแล้วกันเออ อาจจะนะ โอเค คราฟ pickaxe มาก่อนเลยตอนนี้จำเป็นมาก เอ๊ะผมเจอแร่บรอนซ์ตรงไหนวะ นี่ไงเจอแล้วอืม พวกธงพวกถ่านก็เอาไว้ครับทอดไม่ได้แล้วนะเกมนี้ มันมีแต่อ่าเศษใบไม้เออใบไม้แบบเนี้ย มันจะเป็นเศษๆนะ ซึ่งผมก็ไม่ถนัดกับปุ่มซะเลยปุ่มมันเล็กเหลือเกินมันปรับปุ่มได้เปล่าวะ ปรับสดๆด้วย <laughs> ปรับไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรเราจะเล่นทำให้มันชินมือ อ่า เรามีแร่บงแร่บอลแล้วเนี่ยพวกนี้ผมเก็บไว้ในนี้แล้วกันคือ Mini World ระบบมันเปลี่ยนใหม่ไม่ปกติอะเวลาเราเก็บของใหม่ๆอะไรมันจะอยู่แค่ช่องมันจะขึ้นช่องนี้ตอนให้เรามีฐานอยู่ในอยู่ในช่องนี้ละมันก็จะขึ้นแถวแถวช่องเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นตรงช่องเก็บของเรียบร้อยแล้วเว้ยถือว่าแบบเป็นการพัฒนาที่ดีมาก ซึ่งเราจะมาดูกันว่าเราจะเล่นจบจบเกมไหมคลิป Mini World ที่อัดมาที่ผ่านมาไม่เคยเล่นจบเกมเลยสักคลิป ตอนแรกผมก็จะเล่นโหมด hardcore แต่โหมด hardcore เล่นกับเพื่อนไม่ได้ sad เลยทีนี้ และทองแดงผมก็จะให้เพื่อนไปนะครับ แบ่งหน้าที่กันไป อ๋อ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นกระสวยอวกาศนะทุกคน เออ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โอ้ ทุกคนแป๊บเดียว แป๊บแป๊บก็จะมืดแล้วอะ อ่า อ๋อ หินนี้สามารถขับไอ้นี่ได้ แต่เราเก็บตามทางง่ายกว่านะทุกคน อ้าว หินหาย กรรม ไม่เป็นไรครับ หิน หินในเกมนี้มีเยอะ แล้วเราก็ทำขวาน นี่ วัชพืชกำมือทำเป็นท็อตได้นะฮะ ซึ่งอาฐานทำเป็นไม่ได้แล้ว นี่ แล้วก็ใบไม้ ก็เดี๋ยวเราก็จะ โอ้โห มืดไวมากทุกคน อ๋อ ผมต้องคราฟอาวุธด้วย เดี๋ยวตายกับ เดี๋ยวตายเอานะครับ ก็คือตอนเนี้ยเหมือนเกมนี้เขาจะแยกนะ นี่ น่องไก่ย่างเอาไว้เพิ่ม อ่า ช่องอาหาร พวกอาหารน่ะ เออ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า พวกเนื้อ พวกอะไรพวกเนี้ย เขาจะเอาไว้เพิ่มช่องอาหารฮะ แต่พวกผลไม้ป่าเอาไว้เพิ่มเลือด อ่ะ สาธิตให้ดูนะครับ เนี่ย กินเชอะ กินผลไม้ป่าแล้วหลอดอาหารไม่เพิ่มนะ เออ อันนี้เราก็จะทิ้งไปก่อนนะ ตอนนี้เหมือนว่าเราจะแคมป์กันตรงนี้ก่อน อืมๆอ๋อ อีกอย่างการคราฟที่นอนฮะ อ่า มันเปลี่ยนใหม่มากทุกคน คือมันต้องใช้ขนแกะเว้ย อ่า เดี๋ยวเราต้อง อ๋อ โห ตอน ตอนนั้นนี่ ส่วนตรงต้นไม้มันก็จะมี เขาเรียกว่ากิ่งไม้ทุกคน กิ่งไม้นะฮะ เออ มันมีกิ่งไม้เพิ่มมาเว้ย ซึ่งกิ่งไม้เยอะจัดๆ อันนี้อะไรต้นสนเหรอ นี่ นี่มีเยอะมากทุกคนเนี่ย กิ่งไม้มันยาวเลย ก็คือถ้ามาเล่นทีมีปวดหัวกันไปข้างอะทุกคน เดี๋ยวผม นี่ อ่า ก็ท่อนไม้เตะเกลื่อนกลาดเลยนะ อ่า แล้วเราก็จะท่อนไม้มันสามารถนำไป อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ตัวส่วนใบไม้ร่วงนะฮะ นี่ สามารถไปทำสิ่งพวกนี้ได้นะ เออ แต่ วัด
แต่ได้แอสตราเราเราของหมอพร้อมอ่ะแต่เราไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมเราบอกว่าหมอ
อืมเมื่อกี้เพื่อนผมเข้าใจผิดว่าผมไป ไอ้นี่
เขาก็ทำเรื่อง
อ่า ไปทำให้หมาเชื่องแล้วหมาไปตีเพื่อนนะฮะ
นั่งรอครึ่งชั่วโมงนั่งจน
นี่ ก็อันนี้ค้อนหินแห่งการสร้างก็เหมือน เอาง่ายๆเป็นโต๊ะคราฟเคลื่อนที่ได้นั่นแหละ เนี่ยก็ประมาณเนี้ยทุกคน
แต่แขนนะไม่บวม
อันนี้ปลดล็อกสูตรอะไรพวกนี้นะฮะ
คอแห้งเนี่ยกินน้ำบอกเป็นขวดขวดแล้ว
นี่ ก็จะคราฟของได้แบบ เออ เยอะขึ้น ค้อนมันก็จะมีแบบระดับของมันไปเนี่ย เนี่ย โต๊ะอะไรพวกเนี้ย
สองโมงก็ไปนอนไม่ไหวปวดหัว
นี่ แร่บอลก็จะเข้ามาประมาณเนี้ย เตาเผา อันนี้เตาหลอมนะ ไม่ใช่เตาเผา ส่วนเวลาจะเผาอาหารก็ จะใช้สิ่งนี้นะฮะ ปกตินะ เออ
เนี่ยกินข้าวต้มกระดูก
ผมไม่รู้ว่าเตาหลอมมันเผาอาหารได้หรือเปล่า ยังไม่เคยลองเลย
ไปวัดว่าอีมันเลยห้า
ก็ขวาน ตอนนี้ก็พังง่ายมากครับ
เนี่ยในไอ้ตัววินมันฉีดซีโนแวคไปแล้วมันไม่ค่อยได้ผล
พวกลูกทรงลูกสนมันก็จะอยู่บนต้นไม้แล้วนะเดี๋ยวนี้
แอสตราไปเลย
คือสิ่งเป็นใบไม้แล้ว
วันที่ฉีดอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
นี่ ลูกสนก็เอาไว้เพิ่มเลือดนะ ไม่ได้เพิ่มอาหารเลย
คิว
อ่า
แล้วมันเขาบอกว่าต้องแต่จริงๆสนามบินมันก็ให้ไฟเซอร์เลยอะแต่มันต้องตุลาไง
ก็
ตุลาถึงได้ไฟเซอร์ เออก็ซีโนแพ้ซีซีโนแวคอะ
ตอนนี้เพื่อนผมบอกให้ไปทิศเหนือตลอดนะฮะ นี่ นี่ผมก็จะได้โต๊ะคราฟมาแล้วนะฮะ
มันร้ายแรง
หีบเครื่องมือ อันนี้โต๊ะคราฟ อันนี้เป็น อ่า สามารถคราฟของเพิ่มได้อีกกระติดหนึ่ง <laughs> ผมใช้คำนี้เลยกระติดหนึ่ง
โอ้ยอีหน่อยเขาปวดจนทนไม่ไหว
ผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์นานแล้วก็น่าจะแบบอ่อนไปมากนะ เออ ไม่ได้เล่นนานแล้วเกมนี้
นี่สร้างบ้าน
เพราะส่วนมากช่วงนี้เล่นแต่ในคอมนะ
นะพอข่าว บ้านก็มี เป็นมะเร็ง
อ่า
ขีดบางซื่อแล้วเลยเป็นไข้
ตอนนี้ก็อ่าไอตัวสัตว์ตูมตามมันเหมือนไม่ค่อยเกิดเลยนะทุกคนเพราะผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วเออ แบบไปเล่นกับเพื่อนมานะเพื่อนชวน
ลงทะเบียนให้แล้วมันก็ไปได้เลย ก็ว่ากันไปเออเขานัดตั้งสี่โมง
ตอนนี้หินก็จำเป็นนะเก็บไปเยอะๆ
เนี่ยมันกดผลจะได้ก็ได้เองแหละ
เออพวกขวานมงขวานไม้นี่ผมว่าแทบไม่มีแล้วมั้งเกมเนี่ย <laughs> มีแต่ขวานหินเป็นเริ่มต้น <laughs> อ่านี่ก็ฐานนะ อ่าผมต้องเฝ้าเพื่อนเอาไว้ โอ้สิบสี่นาทีแล้วไวจัง
หมอเขามีเส้นสายมีอะไร
อ่าถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยกันด้วยนะครับอืมให้อภัยกันได้เนาะ เพราะมันก็ต้องปกติอยู่แล้วแหละผมก็แบบอยากทำคลิปเพราะอีกอย่างที่บ้านผมแบบเออมันก็เสียงดงเสียงดังด้วยผมก็เลยไม่กล้าแต่ตอนนี้ผมกล้าแล้ว เออ
ถามอะไรมาก
อ่าลูกสนเอาไว้เพิ่มเลือดนี่ ได้เมล็ด อ๋อเวลากินพวกลูกสนแล้วมันจะได้เมล็ดมาด้วยนะทุกคนเมล็ดต้นไม้นะ
หาคนหก ต่างชาติ
ตอนนี้เพื่อนจะทำอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ
ตอนนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวผมว่าเสียงเกมนิดหนึ่งแล้วกัน
ติดตามแล้วให้หก
เออ ประมาณนี้ซึ่งแน่ๆคือตอนเริ่มเกมมาให้ทุกคนน่ะเออพอมาแล้วให้หาแบบพวกหินเนี่ยหินประมาณเออแล้วก็ขุด ขุดเสร็จก็ให้ ไปหาแล้วก็คราฟค้อนแบบที่ผมคราฟตอนแรกมานะฮะ แล้วก็ แน่ๆคือต้องหาแร่บรอนซ์ให้เจอนะเพราะถ้าไม่มีแร่บรอนซ์บอกเลยอยู่ยากครับทุกคน โอ้ เจอป่า ไอ้นี่ครับทุกคน เจอป่าอะไรนะป่าดงดิบเออ
เล่าให้ฟัง
หรือ
เขาบอกว่ามัน
ป่าดงดิบไอ้ยะอยู่ๆก็มาเจอดวงจะเรียกว่าดวงดีเลยดวงร้าย
ยาฉีดเขาเบิกหมดแล้ว ไม่มีรังสีก็เลยทำไม่ได้เลยต้องมาเป็นภูมิคุ้มกัน
ซึ่งป่าดงดิบแทบไม่ค่อยมีอะไรนะอ่านี่ไงเจอ
แล้วคน
อืมเออ โอ้พ่อมดพิษทุกคนนี่คือพ่อมดพิษนะฮะ ตั้งแต่อัดคลิปมาก็เพิ่งให้ทุกคนเจอเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตรายอันตราย เออกินเชอรี่สู้ครับทุกคนเออ
ตลาดกลับมาหลอก
เวลากินอะไรนะ อ่าผลไม้ป่านะฮะเหมือนแบบจะ drop เมล็ดต้นไม้มาด้วยนะ เดี๋ยว อันนี้ไม้ธรรมดานะไม่ใช่ไม้ของป่าดงดิบ แน่ๆคือทุกคนต้องดองไม้ไว้ด้วยนะครับเพราะมันจำเป็นมากเลย
มันใส่แต่ตรงจุดจุดซักประวัติ กินก็เข้าวัดใส่
แล้วก็เชอร์รี่กับพวกอาหารอะไรตอนเนี้ยจำเป็นมากทุกคน เพราะกว่าจะหาแร่บอลเจอนี่เป็นชาติครับ แถมกว่าจะหาถิ่นฐานในการตั้ง ในการสร้างบ้านด้วยนะ
ไม่รู้เล่นอะไร ขำขำก็คือ คุ้มค่ากับข้าว
ซึ่งตอนเนี้ยขวานใช้เป็นสิ่งที่ใช้บ่อยแล้วในเกมนี้
นานๆมันจะเข้ามาทีนึงก็สองสามร้อย
และแต่มันก็แล้วแต่การเล่นของแต่ละคนด้วยนะว่าจะแบบเออตั้งถิ่นฐานตรงไหนแต่ผมอะ อ่าหาพื้นที่ที่มันแบบเหมาะสมนะฮะ
ใช้เงินได้หลายร้อย เรื่อยๆ
ก็พวกนี้ก็จะเก็บไว้ในตัวผมนะ
พวกแม็กอะ
เดี๋ยวพวก
ขายดีนะ
อ่าไม้สนอะไรพวกนี้ผมคราฟเป็นไม้ไอ้นี่ให้หมดเลยกัน
พอฉีดแล้วหอมเลยนะ แล้วกินอะไรอ่ะ
อ่าที่มันน้อยๆแล้วกันนะเออ
ออกไปซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่ากิน ข้าวต้มมาตุกหมู
แตงโมนะฮะเออเอาไว้เพิ่มเลือดได้ โหมันเป็น อ๋อเราต้องเอามาคราฟโอ้โหโง่จริงๆ <laughs> ปกติเวลาทุบแล้วมันจะเป็นไอ้นี่ไง เป็นแตงโมเลย อันนี้กินแล้วได้อะไรเอ่ย อ่าได้เลือดนะฮะ เวลากินเสร็จแล้วเมล็ดแตงโมก็จะ drop ด้วยนะโอ้โห เกมนี้ถือว่าอัปเดตมาไกลมาก โอ้โอ ตอนนี้เกมนี้ก็อะไรอ่ะพวก คนป่าอะไรพวกนี้มันก็จะแบบไม่หลับแล้วนะอุ้ย อันตรายอันตราย อ่า ตอนนี้ก็โอ้เจอยานอวกาศอีกแล้ว มันจะเกิดแบบอืมทุกที่เลยนะฮะเนี่ย ที่แบบ ผมกับเพื่อนต้องการคือทำเลที่มันกว้างๆแล้วก็สร้างบ้านได้แบบเออใหญ่ ไม่แล้วก็สร้างฟาร์มสัตว์อะไรพวกนี้นะฮะเออ คือแบบตั้งแต่ Miniworld อัปเดตมาใหม่นะสร้างหาที่สร้างบ้านแบบ คือพวกผมอะสร้างบ้านต้องการที่กว้างๆเว้ยเออ เออ สิ่งในการสร้างที่นอนนะฮะก็คือฝ้ายนะฮะนี่ไอ้ฝ้ายอันนี้คือฝ้ายนะ เอาไว้คะเอาไว้สร้างที่นอนนะ นี่อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็เหมือนเป็นที่ให้อาหารสัตว์หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย อ่า อันนี้ก็เอ้ยฝ้ายสามารถปลูกได้นะฮะอีเพิ่งรู้ <laughs> อ่านี่ คราฟเตียงนอนนี่ต้องใช้ฝ้ายแล้วนะอืมไม่ได้ใช้ขนแกะแล้วนะ อาจจะใช้ขนแกะก็ได้แต่ผมไม่รู้นะโอ้ใช้ pickaxe นี้ในการขุด แล้วอีกอย่างเราก็ต้องเก็บเวลเพื่อไม่ให้ตายด้วยนะทุกคนตายทีก็เท่ากับจบ อ่าเก็บเวลก็คือการล่าพวกเนี้ยเพราะพวกเนี้ยมันไม่เกิดตอนกลางวันแล้วมันเกิดตอนกลางเอ้ยมันไม่เกิดแค่ตอนกลางคืนแล้วมันเกิดตอนกลางวันด้วยนะ เออระบบอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบมากคือไอการที่เวลาเราตีมอนเสร็จนะฮะ อ่า เวลมันก็จะอยู่ในตัวเราเลยเนี่ยมันจะดูดเข้ามาในตัวเลย very good จริงๆอ่าเดี๋ยวผมตามเพื่อนไปแป๊บหนึ่งนะบอลนะ แร่บอลสามารถทำอะไรได้เดี๋ยวผมจะตั้งโต๊ะค้างให้ดูนะทุกคน ก็ ก็อ๋อผมยังไม่ได้เผามันนี่หว่าอีอี เออเออเออแมงมุม เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะขุดหินขุดดินเพื่อมาทำเตาหลอมนะ ถามว่าผม ถ้า อ่าเพื่อนก็ให้เตียงธรรมดามานะฮะเออ ซึ่งเวลาซึ่งโต๊ะโต๊ะพวกเนี้ยมันอัปเกรด เรื่อยๆมันก็จะได้แบบเออสิ่งของมากขึ้นนะเออเนี่ยต่อไปเราต้องคราฟเป็น ค้อนแท่งบอลนะทุกคนค้อนที่ใช้แร่บอลในการคราฟ เออเรือเวลาใช้ค่ะเวลาคราฟเรือก็ต้องใช้ไม้แค่ห้าใช่ไหมทุกคนแต่คือ มันใช้เหล็กอีกหนึ่งแท่งเว้ย คือสุดยอดเลย เออนี่เวลาเราอาหารต่ำกว่าสิบสี่นะฮะมันก็จะติดสถานะเหนื่อยล้านะฮะ อ่าเราจะได้สถานะนี้นะฮะเออกระฉับกระเฉงนะจะเป็นเวลาห้านาที ซึ่งจะทำให้หลอดอาหารเราเพิ่มนะฮะก็คือการทำให้หลอดอาหารเราเพิ่มมีอยู่สองวิธีคือกินอาหารไม่ก็นอนนะฮะ เอออีกอย่างที่อัปเดตมาก็คือสกายเปียนะฮะเกาะท้องฟ้า จะกลายเป็นโลกวันพีซอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดู อ่าวิธีขึ้นขอนะฮะต่อบล็อกขึ้นไม่ก็หาน้ำนะเนี่ยหาน้ำที่มันไหลลง
กินข้าวต้มต้องทำ
เฮ้ย
ยาให้ ก็สี่
ก็คือแบบ <laughs> ขึ้นไปยากนะ เอาตรงมันต้องแบบเป็นเกาะท้องฟ้าที่มีน้ำไหลลงมา มันถึงจะ work นะทุกคน คริสตัลพิษก็จะทำคาถาพิษได้นะทุกคน อืม นี่คือบทแห่งการเรียนรู้
อันนั้นน่ะเขาก็
อ่า เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะฮะ ว่ามันเผาอาหารได้หรือเปล่า เผาอาหารไม่ได้นะฮะ เผาได้แต่แร่
แต่ที
อ่า แล้วก็นี่วิธ
ก็จะใช้
ี ทำอาหารนี่
เอ่อแผน
อย่างล้ำ
เนี่ยครบ เออเนี่ยถ้าครบนะเดี๋ยวเนี่ยมันมีข้าวโพดได้แล้ว
นี่ พวกนี้มันก็จะเคิบเคิมได้แต่พอเจอลาทีนี่
ใช่เพราะว่ามันอยู่
อ่า
หน้าผาก
ก็ทรงประมาณนี้เนาะ อืม
ตอนแรกแล้วแหละพอบ่ายสองเนี่ย ไปทางชัวร์ ไอ้นั่น
แต่พอเข้าไปโดนนี่มันก็ไหม้เหมือนกันนะ
ฉีดตอนเก้าโมงกว่าตอนเช้าเลย แล้วก็
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจบคลิปแค่นี้ฮะ เดี๋ยวมันยาวเกินไปนะฮะ
กลับมาถึงบ้านก็
อ่า ถ้าชอบคลิป
มาถึงแล้ว ข้าวโพด
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้โห เพื่อนไฟลุกใหญ่เลย